สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ เป็นไงมั่งคะเพื่อนๆ ได้ติดตามนัดแรกของสาวๆซาริเย่กันไหมเอ่ย ซึ่งซาริเย่นะคะสามารถเอาชนะ PTT นะคะ สามต่อศูนย์ เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นะคะ สามสิบต่อยี่สิบแปด ค่ะ และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก นะคะ เซตสองเนี่ยใจหายใจคว่ำมากนะคะ นำอยู่ แปดถึงเก้า แต้มนะคะ PTT เนี่ยตามตีเสมอจนต้องดิวกันถึง สามสิบ แต้มเลยค่ะ แต่แต้มที่ สามสิบ นะคะ ก็ปิดโดยน้องบุ๋มบิ๋มจุกๆค่ะ มือเซตอย่างลีล่านะคะ ดีใจมากจนต้องเดินมากอดแน่นเลย จากการแข่งขันนัดแรกของทั้ง สาม กลุ่มนะคะ A B และ C ค่ะ เรามาดูสรุปสถิติรายบุคคลกันดีกว่าค่ะ ซึ่งน้องบุ๋มบิ๋มของเรานะคะ ก็ประเดิมนัดแรกนะคะ สวยๆ ทำ top score ไปได้ถึง ยี่สิบ คะแนนค่ะ ซึ่งคะแนนจากในเว็บนะคะยังไม่อัปเดตค่ะ น้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยมี สิบสอง คะแนนนะคะ ซึ่งเป็นคะแนนแค่ สอง เซตแรกค่ะ เซตที่ สาม นะคะ แอดมินเนี่ยนั่งดูและมาบวกคะแนนเข้าไปนะคะ ซึ่งเอาเฉพาะคะแนนที่ชัดเจนนะคะ รวมแล้วก็คือทำไป ยี่สิบ คะแนนค่ะ โดยเพียวกับคิมเบอรี่นะคะ ลองลงมาค่ะ ทำไปคนละ สิบห้า คะแนนค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ น้องบุ๋มบิ๋มของเราค่ะ ติดอันดับ สาม Best Scorer ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะคิดจากคะแนนนะคะ ต่อจำนวนเซตค่ะ นี่ขนาดยังไม่บวกคะแนนเซตสามนะคะ ยังได้อันดับ สาม ค่ะ แอดมินนะคะ ลองบวกเข้าไปค่ะ น้องบุ๋มบิ๋มนะคะ จะได้ หกจุดหกเจ็ด ค่ะ ขึ้นเป็นอันดับ สอง แทนนะคะ และจากการคิดแค่ สอง เซตนะคะ น้องนะคะยังติดอันดับ ห้า Best Blocker ค่ะ โดยทำไป สอง แต้มนะคะ ใน สอง เซตแรกค่ะ และถ้าบวกเซตสามนะคะ ที่น้องบล็อกเดี่ยวเนี่ยได้ หนึ่ง แต้มนะคะ น้องก็อยู่อันดับเดิมค่ะ คืออันดับ ห้า ค่ะ ปังมากชัดชุ ส่วนเปอร์เซ็นต์ทักษะอื่นๆนะคะ เปอร์เซ็นต์ Reception นะคะ ได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะคะ และเปอร์เซ็นต์นะคะ Attack นะคะ คือการบุกค่ะ อยู่อันดับที่ สิบสี่ นะคะ ได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แค่เริ่มแข่งเนี่ยก็สนุกแล้วนะคะ ปังมากเลยแมวน้อย เนี่ยแหละคนเก่งอยู่ที่ไหนก็เก่งไม่ได้อวยนะคะ สถิติมันฟ้องสำหรับการแข่งนัดต่อไปนะคะ ซาริเย่นะคะ จะพบกับกาลาตาสลายค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของบ้านเราค่ะ ซึ่งนัดแรกนะคะ กาลาตาสลายเนี่ยแพ้ให้นิลูเฟอร์นะคะ สองต่อสาม เซตค่ะ มาเชียร์บุ๋มบิ๋มและเพื่อนๆกันนะคะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำนะคะ รบกวนนะคะช่วยกันกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ